สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลานฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคุณครูอิ๋วเจอกันเช้าวันพฤหัสบดีนะคะลูกเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเด็กๆทำอะไรกันบ้างอยู่ที่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้างไหมเอ่ย อย่าลืมเป็นเด็กดีช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะลูก วันนี้นะคะคุณครูอิ๋วก็มีนิทานมาเล่าให้หนูฟังอีกแล้วอยากฟังนิทานไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า แอนชื่อว่าอะไรคะ ช่วยกันนั่นแหละดีเขาบอกว่าช่วยกันช่วยกันนั่นแหละดีช่วยกันอย่างไรนะคะคนที่เขียนเรื่องนี้ก็คือคุณตุ๊กปองนะคะส่วนคนที่วาดภาพก็คุณเปลมา จาตุกัญญาประทีปนะคะเป็นคนที่วาดภาพมาดูซิ เป็นอย่างไรช่วยกันนั่นแหละดี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องคนเก่งคนดี วันนี้วันหยุดสบายพอตอนสายๆทำนั่นนู่นนี่ พ่อเก็บแม่กวาดปัดฝุ่นลูกๆกองหนุนช่วยถูเช็ดทุกที่นี่เห็นไหมนี่ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองนะคะตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองสองพี่น้องนี่ เป็นวันหยุดนะคะวันนี้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน พี่จัดโต๊ะเขียนหนังสือน้องไม่รามือจัดเก็บเก้าอี้ พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันหนังสือเข้าชั้นเข้าทางเข้าที่นี่ช่วยกันจัดเก็บโต๊ะเก้าอี้มุมหนังสือจัดเก็บเป็นระเบียบเลย สักพักพี่น้องวิ่งตือล้างไม้ล้างมือสะอาดเอี่ยมดี พ่อจ๋ารับหน่อยรับหน่อยดื่มน้ำแก้วน้อยลูกยิ้มตาหยี แม่ครับรับหน่อยรับหน่อยดื่มน้ำแก้วน้อยลูกยิ้มตาหยี พ่อแม่ดื่มไปยิ้มไป ขอบใจขอบใจชื่นใจนะนี่ ลูกๆรินน้ำดื่มเอง แม่ชมว่าเก่งทำได้ทำดี นี่พ่อแม่ดื่มน้ำจากลูกและลูกๆก็รินน้ำดื่มเองนะคะ พ่อละอยากย่ายใยโยง ตุ๊กปองโก่งโค้ง เก็บกวาดตามพื้นตามนี้นะคะ เห็นไหมเก็บกวาดพื้นตามที่ช่วยพ่อ พ่อบอกลูกชายน่ารัก ถ้าเหนื่อยก็พักสักแป๊บก็ดี ลูกชายตอบพ่อทันควัน รอพักพร้อมกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ แม่ตากที่นอนหน้าบ้าน ตุ๊กติ๊กไม้สานตบตบตีตีคุณแม่เอาที่นอนไปตากพี่ตุ๊กติ๊กก็ไปช่วยตบฝุ่น แม่บอกลูกสาวน่ารัก ถ้าเหนื่อยก็พักสักแป๊บก็ดี ลูกสาวตอบแม่ทันควัน รอพักพร้อมกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ ค่อนวันงานบ้านจึงแล้ว ลูกๆเสียงแจ๋วสะอาดดีดี พักผ่อนนอนเล่นเย็นใจ ลูกๆเสียงใส เอ๊ะทำไรดี พ่อทำงานมาเหนื่อยเหนื่อย แม่ก็เมื่อยเมื่อยเอ๊ะทำไงดี ตุ๊กติ๊กหลิ่วตาให้น้องซุบซิบตุ๊กปอง จุกจิกจุกจี ปี๊บปี๊บบีบบีบนวดนวดให้หายคลายปวดพ่อทีแม่ที เอ๊ะลูกก็ช่วยทำงานคงเมื่อยเหมือนกันและสิและสิ ปี๊บปี๊บบีบบีบนวดนวดให้หายคลายปวดพี่ทีน้องที ตุ๊กติ๊กตุ๊กปองร้องว้าวไม่เอาไม่เอาลูกจักกะจี นี่เป็นยังไงคะเด็กๆจบแล้วนิทานเรื่องนี้สนุกไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้มีใครบ้างคะลูก มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ตุ๊กติ๊กน้องตุ๊กปองใช่ไหมคะเขาทำอะไรกันเอ่ย เขาช่วยกันทำงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะลูก จากที่เราฟังนิทานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะเห็นว่าในนิทานนั้น เขาจะพูดถึงหน้าที่นะคะการทำงานช่วยกันในบ้าน นะคะในสัปดาห์นี้เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับบ้านของฉันในบ้านของฉันเราก็จะมีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะลูกในแต่ละครอบครัวในแต่ละหลังนั้นจะมีสมาชิกอาศัยอยู่ด้วยกันซึ่งแต่ละคนจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป นะคะมีหน้าที่เช่นคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีหน้าที่ทำอะไรคะลูก หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่นะคะหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็จะออกไปทำงานนอกบ้านเนาะสมัยทุกวันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่จะไปทำงานหาเงินที่นอกบ้านนะคะ แต่สมัยก่อนนะคะจะคุณแม่เนี้ยนะคุณแม่นี่นะคะก็จะทำงานบ้านนะทำงานบ้านทำกับข้าวซักเสื้อผ้าดูแลลูกแต่ทุกวันนี้ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ท่านจะออกไปทำงานนอกบ้าน หาเงินเพื่อมาส่งลูกเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่ของ คุณปู่คุณย่า หน้าที่ของคุณปู่คุณย่าเนี่ยนะคะท่านก็จะทำสวนดูแลสวนนะดูแลลูกหลานอยู่ที่บ้านนอกจากทำสวนแล้วยังเลี้ยงหลานนี่นะคะ คุณย่า คุณตาคุณยายเนี่ยนะคะคุณปู่คุณย่าท่านก็จะช่วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเมื่อคุณพ่อคุณแม่ออกไปทำงานบ้านทำงานนอกบ้านนะคะท่านก็จะช่วยดูแลพวกเรานะคะ แล้วตัวหนูล่ะหนูมีหน้าที่อะไรเมื่อหนูโตขึ้น หน้าที่ของหนูก็คือ มาเรียนหนังสือนะคะลูกมาโรงเรียนมาเรียนหนังสือนะคะในวันธรรมดาแต่ถ้าเป็นวันหยุดเราอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เราก็จะช่วยท่านทำอะไรคะลูก ช่วยท่านทำงานบ้านใช่ไหมคะงานบ้านที่หนูช่วยทำได้เช่นอะไรบ้างลูก ซักผ้าซักได้ไหมเอ่ย อ้าวอาจจะซักเล็กๆน้อยๆซักถุงเท้าซักเสื้อของเราอย่างนี้นะคะลูกซักผ้ากรอกน้ำกวาดบ้านถูบ้าน ล้างถ้วยล้างจานพวกนี้หนูสามารถที่จะช่วยท่านได้นะคะหรือใครมีน้องก็ช่วยท่านเลี้ยงน้องดูแลน้องของเราอย่างนี้นะคะนี่เป็นหน้าที่ของแต่ละบุคคลที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ ถ้า มีคนใดคนหนึ่งไม่ทำหน้าที่ของตนเอง เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย ถ้าลูกไม่ยอมทำหน้าที่ตนเอง คุณพ่อคุณแม่ไม่ทำหน้าที่ตนเอง หรือคุณปู่คุณย่าไม่ทำหน้าที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นคะลูก โอ้บ้านหลังนั้นก็อาจจะเกิดความวุ่นวายบ้านไม่เป็นระเบียบ ไม่มีความสามัคคีกันใช่ไหมคะลูก จะเกิดความวุ่นวายทะเลาะวิวาทกัน ฉะนั้นแต่ละคน เราจะต้องทำหน้าที่ของตนเองนะคะ เราถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเป็นเด็กดีช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยเมื่ออยู่ที่บ้านนะคะ เป็นหน้าที่ของเด็กดีที่เราจะต้องช่วยทำ นะ วันนี้นะคะ คุณครูอิ๋วก็มีใบงานมาแนะนำด้วยนะคะ ใบงานหมายเลข7 7นะคะ 7 7 นะ ให้หนูระบายสีภาพให้สวยงามนี่เห็นไหม ภาพอะไรเอ่ย ภาพหน้าที่ของแต่ละคนเห็นไหมหน้าที่ของแต่ละคนที่อยู่ในบ้านนะคะ หน้าที่คุณแม่ดูแลน้องเห็นไหมคุณพ่อช่วยตัดหญ้าปลูกต้นไม้กับพี่กับน้องนี่ช่วยกันรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้นะคะ ระบายสีภาพให้คุณครูให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอิ๋วก็ลาไปก่อนเจอกัน ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ